น้องจีนกินอะไรคะ
กินกล่องยาวิน
ของเฮวินเหรอ
ไม่กลมกลม
แล้วมันคืออะไรเนี่ย
มันก็เกี่ยวกับขาว
มันคืออมยิ้ม
ไม่ได้ อันยิ้มเหมือนน้องเลย
หรอแล้วอันนี้มันไม่ใช่อมยิ้มเหรอคะ
อมยิ้ม
โอ้ อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม น้องจีนไปไหนมาวันนี้
ไปลองเล่นกับน้องกับป๊าป๊าเลย
หรอ
ยิ้ม ป๊าป๊าไปกอง
ป๊าป๊าไปส่งเหรอ สนุกไหมคะ เป็นยังไงบ้างไปโรงเรียนวันนี้
ไปเล่นสนุกเลย
หรอ
กับเนียวิ่งเลยน้องยังไม่ร้องไห้
หรอเก่งจังเลยไม่ร้องไห้ด้วยหรอคิดถึงหม่าม้าไหมคะ คิดถึงไหมคะ คิดถึงไหมคะ
ไม่จริง
หม่าม้าก็คิดถึงน้องจีนนะ
ให้ถึงมามานะ
อืม
ก็ไอ้ดูกิดูขอกู้นาป่าด้วย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่เคยจู
ต่อสู้สิงโตใช่ไหม
ให้ตายไปเลย
อุ้ยอุ้ย
กินกล่องด้วย
โอ้ยอย่าดุร้ายเลยอย่าดุร้ายเลย ลูกจ๋า
แม่จ๋า
ลูกจ๋า
นี่ ลูกไม่ดุร้ายหรอกนะ
ดีใจจังเลยลูกลูกอย่าดุร้ายเลยนะ
ไป